งเอ้ยมันน่าหงุดหงิดชิบหายเลยครับผมไม่ได้โมโหหรือหงุดหงิดเพราะผลการแข่งขันนะครับผมคือเข้าใจว่ามันเป็นบอลกระชับมิตรเกมอุ่นเครื่องมันเป็นการทดลองทีมครับแต่ผมหงุดหงิดเพราะการเปลี่ยนตัวและจัดจัดผู้เล่นลงอ่ะวันนี้ของอาร์เตต้าครับผม คือเราเห็นเปิดขึ้นมาเนี่ยเห็นโยโคเลสลงสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยโอ้โหสบายใจคืออยากเห็นโยโคเลสอ่ะทุกคนอยากดูโยโยโคเลสอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าคายฮาเวตน่าจะมีอาการบาดเจ็บ แต่ครับผมสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยเอาโยโคเลสลงมาแต่กองกลางอ่ะไม่มีโอเดงการ์ดไม่มีดีแคนไลท์ไม่มีชูเมนดี้ คือ จัดมาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมเออแต่ก็ยังพอเข้าใจได้เป็นการทดลองทีมใช่ไหม แต่ที่มันเจ็บใจไปกว่านั้นครับผม ไอ้เปเป้แม่งซื้อมาโคตรแพงครับผม เล่นกับอาร์เซนอลโคตรห่วยแตกแต่ย้ายไปอยู่บียาร์เรอัลมึงกลับมายิงทีมเดิมตั้งแต่สิบหกนาทีแรกครับโอ้โหกูเนี่ยกะจะมาดูโยโคเลสยิงแต่แม่งไอ้เปเป้แม่งยิงก่อน ครึ่งหลังมานะครับผม ช่วงเอ่อ ช่วงจะเปลี่ยนตัวประมาณนาทีที่หกสิบเนี่ยโอ้โหเห็นโอเดงการ์ดมาแล้ว ดีแคนไลท์มาแล้วครับผมอ่าชูมินดี้มากาเบียลมาคือมามาจะเปลี่ยนแล้ว ผมก็สบายใจแหละเออแม่งน่าจะเห็นโยโคเลสเล่นกับพวกโอเดงการ์ดพวกดีแคนไลท์ แม่งเปลี่ยนโยโคเลสออกครับผมโอ้โหแล้วเอามิริโน่ไปยืนหน้าเป้า โอ้โหมันน่าจะ ให้โยโคเลสเล่นกับโอเดงการ์ดสักนิดนึงเออให้ดูฟอร์มการเล่นว่าถ้ามีโอกาสจ่ายเข้าไปโยโคเลสจะพลาดไหมหรือยังไงวันนี้เราตัดสินโยโคเลสยังไม่ได้นะครับผมโอกาสจะจะจับบอลเนี่ยไม่กี่จังหวะครับผมแล้วมีโอกาสยิงแค่จังหวะเดียวอ่ะเออแล้วก็ไม่ได้แบบจะแจ้งอะไรขนาดนั้นเออ และส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับผมมาติเนลลี่แม่งน่าจะออกหลุดโลกหลุดทะเลไปแล้วครับผมออกไปไกลแล้วแหละมาดูเก้ลงมาก็ยังไม่มีอะไรมากครับยังไม่หวือหวาอะไรมากแต่วันนี้ที่ต้องชมอีกคนนึงก็คือเจ้าหนูแม็กดาวแมนครับลงมาเกมไหนเนี่ยเล่นดีเกมนั้นเรียกจุดโทษได้อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมมองว่าเล่นดีกว่าบูโกโยซาก้าอีกนะเจ้าหนูแม็กดาวแมนนะครับผมโอ้โหสุดจริงๆครับผมรายนี้นะ เหลืออีกหนึ่งเกมครับให้อาร์เตต้าเนี่ยลองทีมหวังว่านัดหน้าเนี่ย เราจะเห็นสิบเอ็ดตัวจริงหรือว่าตัวหลักๆของอาร์เซนอลชุดหลักๆเนี่ยพวกโอเดงการ์ดดีแคนไลท์ชูเมนดี้หรือว่า โยโคเลสตัวหลักๆบูโกโยซาก้าเนี่ยลงเล่นพร้อมกันสักสักนัดนะครับผมจริงๆไม่ต้องเล่นทั้งเกมก็ได้หรอกผมอยากเห็นกลุ่มนี้ลงเล่นว่ามันจะเป็นยังไงไงมิติเกมลุกใหม่ๆมันจะมาไหมเออ อาทิตย์หน้าเนี่ยก็ต้องเปิดฤดูกาลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับผมหรือว่าตอนนี้เรากำลังสับขาหลอกแมนยูอยู่หรือเปล่าครับ แม่งอาร์เตต้ามันน่าจะสับหลอกถึงแฟนบอลด้วยนะครับผม ไม่เป็นไรครับผมยังไงก็เชียร์เหมือนเดิมครับผมหวังว่าเริ่มฤดูกาลเนี่ยจะไม่เป็นเหมือน pre-season แล้วกันครับผมสองนัดติดแล้วครับผมแพ้มาเนี่ย